ดูสิดูสิมะเขือเทศลูกนี้ใหญ่มากเลยละ มันเป็นส่วนลึกในความทรงจำของผม ช่วงเวลาที่พวกเรามีความสุขที่สุดในชีวิต ในฐานะครอบครัว แต่เรื่องเลวร้ายมันก็เกิดขึ้นโดยที่พวกเราไม่คาดคิด 6 ปีหลังจากเกิดเรื่องนั้น การดำรงชีวิตอยู่ของพวกเราก็เปลี่ยนไป และในตอนนี้ จอมทำลายล้างได้กลับมาอีกครั้ง เจอตัวแล้ว นาโอคุง เน่วาตาริ นายไม่คิดจะเข้าชมรมเลยได้ยังไง ลองคิดดูนะ อุตส่าห์ได้เข้าเรียนทั้งที คือว่า น้องสาวตัวน้อยของผมบอกไว้ว่าห้ามให้พี่เข้าชมรมนะ วาตาริ นาโอะอายุ 16 ปี ว่าไงนะ น้องสาวตัวน้อย หมายความว่ายังเด็กอยู่งั้นเหรอ เธอเป็นเด็กที่สุขภาพดีเกรด4เลยล่ะครับ ต้องขอโทษจริงๆนะครับ เกรด4คุณภาพมันขนาดนั้นเลยเหรอ น้องสาวเหรอหมอนั่นก็คงใช้เป็นข้ออ้างปฏิเสธพวกเราละมั้ง ฉันเห็นหมอนั่นอยู่กับน้องสาวหลังโรงเรียนเลิกด้วยละ เอ๊ะหรือว่าหมอนั่นจะเป็นซิทคอนจริงๆแล้วเนี่ย จริงเหรอเนี่ย พวกเราอยู่ห่างหมอนั่นดีกว่า ที่พูดมาทั้งหมดฉันได้ยินนะเฟ้ย ฉันจะต้องอธิบายเรื่องนี้สักวันซะแล้ว ไม่ก็แตกต่างกันกับโรงเรียนเก่าเลยฮะ ไปกินโดนัทกันเถอะ แล้วเธอจะไปกินที่ไหนล่ะ ลืมไปเลยว่ามีตรวจร่างกายอีก ฉันไม่ค่อยสนใจกับคำพูดเกี่ยวกับฉันหรอกนะ หลังจากการดำเนินชีวิตของฉันอยู่ภายใต้การควบคุมของน้องสาว พี่จ๋าช่วยหนูหวีผมที วาตาริ ซูซูชิโร่อายุ 10 ปีโดยประมาณ ซูซูเดือนที่ผ่านมาอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย 10 เรื่องแค่นี้ยังต้องให้พี่ช่วยอีกงั้นเหรอ ไม่ต้องห่วง แล้วเมื่อไหร่จะทำเองได้ล่ะเนี่ย เมื่อหนูโตเป็นสาว ไม่ได้เด็ดขาด ซูซูนะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีพี่ ในครอบครัวของเราเหลือแค่พี่กับหนูแล้วนะ อีใช่แล้ว 2 ปีก่อนพ่อแม่ของพวกเราจากไปแล้ว พวกเราสองพี่น้องเลยต้องออกจากบ้านเกิดแล้วก็ต้องมาอาศัยอยู่ที่บ้านญาติ เดือนที่ผ่านมาพวกเราก็อาศัยอยู่ที่โตเกียว พี่จ๋าพวกเราจะสายแล้วนะ ไปสายแน่ๆเลย เฮ้ย พี่จะหวีผมให้เองนะ รีบเปลี่ยนชุดเลย อย่าทิ้งตรงนั้นสิ เฮ้ย นี่เราโอ๋น้องมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย วันนี้อากาศดีแฮะ ซักผ้าดีกว่า ฮะ อรุณสวัสดิ์ครับ ทามาโยซัง นายรู้ไหม นายกำลังทำให้ฉันรำคาญนะ วาตาริ ทามโยะอายุ 28 ปี สุเกคิโยะ นี่คือสิ่งที่เขาทักทายกันตอนเช้าเหรอครับ ที่สำคัญนะ สู้ๆนะพอโตขึ้นแล้ว ส่วนสูงเธอก็จะไม่เพิ่มขึ้นหรอกนะ มันคงเป็นกรรมพันธุ์แล้วนะ อย่าเพิ่งด่วนสรุปสิครับ สู้ๆต้องสูงขึ้นแน่ อ่ะ นี่เงินสำหรับเดือนนี้ รับไปสิ ขอบคุณครับ เพิ่มอีกหน่อยไม่ได้หรอครับ เดือนที่แล้วเป็นวันเกิดของสุสุสินะ ไม่คิดจะซื้ออะไรให้หน่อยหรือไง นอกจากนี้ เงินนั่นคือทรัพย์สินต้องสาปของพ่อนาย น่าจะทำให้นายพอใจนะ เฮ้ย น่ากลัวชะมัด พอเราไปทำอะไรไว้เนี่ย อาของผมเป็นผู้หญิงที่ประหลาดมาก บ้านหลังนี้ใหญ่มาก และคุณอาของผมค่อนข้างมีฐานะ แต่ผมไม่เคยเห็นเธอออกไปทำงานเลย เธอขี้งกมากครับ ฮัชชิ ผมก็คิดอย่างนั้นนะ ขออนุญาตค่ะ ฉันเอง ฉันมาถามเกี่ยวกับภาพประกอบนะคะ ฉันจะส่งแฟกซ์มาทีหลังนะคะ นักแต่งนิยายเหรอ เหมือนกับรอบที่แล้ว ขอปฏิเสธ อย่าพูดแบบนั้นสิคะ เธอคงจะพูดประมาณว่า ถ้ายังมารบกวนฉันอีก ฉันจะเตะเธอออกไป อย่างนั้นสินะ แปลกชะมัด เธอเป็นบรรณาธิการสาวที่เข้าออกที่นี่บ่อยๆ ขอโทษที่เช้านี้เสียงดังไปหน่อยนะจ๊ะ ครับ มันก็เป็นงานนี่นะ อย่างไรก็ตาม เราก็ยังมีชีวิตที่ปกติสุขดี ถึงแม้สภาพแวดล้อมจะเปลี่ยนไปก็ตาม แถม2 ปีมานี้ก็ได้เงินใช้จ่ายอีก สุสุชอบกินข้าวไข่คนสินะ เราต้องใช้เงินอย่างประหยัด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันต้องการที่จะปกป้องการดำเนินชีวิตปกติของพวกเรา ว้าว อาหารเช้านี่เป็นข้าวไข่คนอีกแล้ว ฮ่าฮ่ารีบกินเถอะ ปลูกหอมใหญ่ ปลูกผัก มีสวนถั่ว มีดอกไม้ ต้นคาโนล่าที่กำลังออกดอก ที่นี่มีสวนเต็มไปหมดเลย ที่ตะวันออก ที่ตะวันตก เหรอ ผ่อนคลายดีจัง ใช่ รู้สึกผ่อนคลายสุดๆเลย ถั่วและละ เอ๊ะ รู้จักด้วยเหรอ ก็พวกเราเคยปลูกกับแม่นี่นะ เออ เออ จริงสิน้าธรรมโยแบ่งเงินส่วนหนึ่งให้สำหรับเดือนนี้แล้วนะ มีอะไรที่อยากได้ไหมสุสุ พี่มีแผนจะหางานเสริมเพื่อหาเงินอีกนะ แล้วพี่จะหาซื้อของให้สุสุไง แต่คงจะซื้อของที่แพงเกินไปไม่ได้แล้วนะ ไม่ หนูไม่อยากได้อะไรทั้งนั้น ที่พี่จะหางานเพราะพี่ไม่อยากอยู่กับสุสุใช่ไหม เธอต้องอยู่ด้วยตัวเองบ้างสิสุสุ ไม่เอาหนูเกลียดพี่ วันเกิดเมื่อเดือนที่แล้ว พี่ก็ยังไม่ได้ให้อะไรเธอเลยนี่ เพราะพี่พาหนูไปร้านสะดวกซื้อแล้วนี่นะ นั่นเหรียญ150 เยนนี่นะ แค่150 เยนจะทำให้หนูดีใจได้เหรอ หนูไม่ได้โง่สักหน่อย ที่สำคัญความดีมันเหนือกว่าเงิน ความคิดเด็กหนอ ดีละใจเย็นลงแล้ว เอาละต้องเลือกแล้วนะว่าต้องการอะไรหลังจากเรียนจบ แล้วพวกเราก็จะกลับมาอยู่ร่วมกันอีก อยู่ร่วมกัน ฮะ แต่หนูไม่ต้องการให้พี่ทำงาน พูดอะไรออกมาเนี่ย เยสุสุ วันนี้รีบตรงไปที่โรงเรียนเลยนะ หืม เราถ้านายไม่เข้าร่วมกิจกรรมชมรมแล้วนายจะเข้าสังคมได้ยังไง อ๋อ แบบไหนล่ะ ฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจหรอกนะ แต่เพราะว่างก็เลยต้องหาอะไรทำแบบสุ่มแล้วนะ กับไมโระแล้วคนอื่นๆ ดูนี่สิ ชมรมบาร์บีคิว กับชมรมราเมง สองชมรมนี้ก็น่าจะดีนะ นอกจากนี้ยังมีชมรมดีวีดีกับชมรมไพ่นกกระจอกด้วยนะ ก็ดูน่าสนใจดีนะ ฉันชอบกินราเมงด้วยสิ แต่หลังจากกลับจากโรงเรียน ฉันก็ต้องไปดูแลน้องสาวอีกนี่สิ ต้องโทษนะที่ฉันไปกับนายไม่ได้เนี่ย นายจะกลับไปเป็นซิทคอนอีกแล้วเหรอ ฉันหมายถึงการคิดถึงครอบครัวของตัวเองก่อน มันก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วนะ บ้านฉันก็มีปู่เหมือนกัน เพราะงั้นเข้าใจความรู้สึกเลยละ เป็นคนดีจังเลยนะ นาวคุง อิจิระยูคาริ อายุ 16 ปี อิจิระซัง มีอะไรเหรอ วันนี้พวกเรามีจัดการประชุมคณะกรรมการนักเรียนชั่วคราวนะ เธอจะมาด้วยไหม พวกเราอยากสร้างความงามโดยการปลูกสวนในโรงเรียนนะฉันเลยอยากได้คนอภิปรายเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเราจะปลูกกัน ว่ามันจะเติบโตยังไงนะ วันนี้คือเราสัญญาไว้กับสุสุแล้ว แต่อยากไปชิบ แต่ โทษทีนะครับ ผมสัญญากับน้องสาวไว้แล้วนะ ถ้ามีธุระแล้วก็ฉันไม่บังคับหรอกนะ แต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วฉันก็ไม่ได้เข้าประชุมเพราะน้องสาวเป็นหวัดนะ เฮ้ย อิจิระซังนี่นะ นี่หมอนี่เป็นใครฟะ ก็ช่วยไม่ได้นะ ที่บ้านของฉันสวยได้ก็เพราะนาโอคงเลยนะ ดังนั้นเมื่อประชุมเสร็จเดี๋ยวฉันจะบอกรายละเอียดอีกทีนะ ไม่ต้องลำบากก็ได้ครับ อย่ากังวลไปเลยนะ ทำงานหนักมามากแล้วนะ พี่ใหญ่ ในที่สุดหัวใจก็ได้รับการเยียวยา เฮ้ยให้ตายสิ อย่าไปประชุมด้วยจัง ลืมอิจิระไปซะเถอะ นายกำลังจะเป็นศัตรูกับผู้ชายทั้งหมดนะ รู้ตัวไหม เจ้าฉันรู้อยู่นะ เอ๋หมายความว่าอย่างไงศัตรูกับผู้ชายทั้งหมดเนี่ยเอ้ย อิจิระซัง คงไม่คิดอะไรกับคนอย่างฉันอยู่แล้วล่ะนะ อย่างมากก็แค่พูดเรื่องการเรียนแล้วนะ ฉันได้ยินมาว่าก่อนหน้านี้อิจิระปฏิเสธแมวมองจากนิตยสารหลายเล่มเลยนะ ก็แค่ข่าวในหมู่ผู้หญิงแล้วนะ ฉันจะไปรู้เหรอ เฮ้ย ฉันก็รู้สึกแล้วนะว่าเวลาอยู่ใกล้เธอ ถ้าพูดเรื่องความงามแล้วก็ มีนักเรียนย้ายเข้ามาใหม่ที่ห้องซีเมื่อวานด้วยนะ รู้สึกว่าจะชื่อ ทาจิบานะ ซาสึกิ ชื่อนี้ละมั้ง เธอได้คะแนนโหวตสูงเรื่องความสวยของห้องสีเลยนะ ต้องจำชื่อไว้ จะจริงสิ น้องสาวของฉันกำลังรอฉันอยู่ที่บ้านนะ ถ้านายอยากเข้าสังคมเมื่อไหร่ก็ปรึกษาฉันได้เลยนะ เออ นาวคุง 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 นาวคุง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  นาวคุงนาวคุง ต้องการอะไรกันแน่ ยายจอมทำลายสวน เวรละ เฮ้ดีใจจังที่ยังจำฉันได้นาโอคุง ฉันทาจิบานะซาสึกิ6 ปีมาแล้วสินะ ไม่ต้องทำเป็นแนะนำตัวเลยเธอเล่นตามฉันตั้งแต่เมื่อเช้าเลยไม่ใช่หรือไง ไม่จริงหรอกนาโอคุงรู้ไหมฉันแอบตามเธอตั้งแต่ที่ย้ายมาเลยละ หาเอาจริงดิน่าขนลุกชะมัด เอ้ย6 ปีที่แล้วเธอทำลายไร่ของพวกเราจนพินาศ ฉันยังไม่ให้อภัยเธอเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะ ฉันขอโทษตอนนี้เนี่ยนะ ฉันจะตามนายไปทุกที่เลยนี่เธอสำนึกจริงปะเนี่ย ฉันมีบางอย่างอยากบอกนายนาวคุง สถานการณ์แบบนี้รู้สึกไม่ดีเลยฮะ ฉันมีบางอย่างจะบอกนาย ฉันคงญาติดีกับเจนี่ไม่ได้แน่ๆฉันมีเรื่องต้องทำมานะ นาวคุงอย่าแกล้งฉันสิ การดูแลน้องสาวของฉันก็มากเกินพอแล้วนะและฉันก็มีเวลามาเถียงกับเธอหรอกนะ นายดูมีความสุขมากตอนที่ได้ดูแลสุสุจังแต่นายกลับทำท่าทางเย็นชาใส่ฉัน นายน่าจะทำดีกับฉันบ้างนะแต่นายกลับเมินใส่ฉันอีกเนี่ยสิ เย้ย เดี๋ยวนี่ทำบ้าอะไรเนี่ยหลังฉันแทบหักเลย ถ้านายไม่ฟังฉันฉันก็จะไม่ยอมปล่อยนายไป เข้าใจแล้วนะปล่อยฉันเถอะ เฮ้อ อะ เย้ย สิ่งที่ต้องการสิ่งที่ต้องการ ไม่อยากได้อะไรเลยนะ ถ้าฉันไม่รีบตัดสินใจพี่ต้องโกรธแน่ๆฉันต้องบอกว่าต้องการจัดเลี้ยงหรืออะไรสักอย่าง ไม่นานก็ได้กินแล้วนะเย้หนูจะช่วยด้วยอีกแรง อย่าดึงมากสิลูก ใช่แล้ว สู้ๆฮะพี่ มานี่เร็ว พี่มีอะไรบางอย่างกำลังเรียกชื่อพี่อยู่อย่าไปฟังนะผู้หญิงด้วยละอย่าไปมองด้วย เฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้ใครนะเอ้ยพี่ไม่รู้จักเธออย่าไปกังวลเลยนะ เฮ้ยแค่เราลืมมันไปซะ จากที่คิดมานานหนูก็รู้แล้วว่าหนูต้องการอะไรโอ้ใช่บอกพี่ด้วยสิ หนูอยากทำสวน เอ๊ะอะไรนะหรือว่าเราฟังผิดไปสวนไงสวนปลูกผักตลอดไรกับพี่ ไม่พี่รู้ว่าน้องต้องการบางอย่างแต่ว่าสวนนี่มันใช่หนูอยากทำสวนนี่นะ ผิดแล้วสุสุฟังพี่นะนั่นมันมากเกินกว่าที่พี่จะสามารถซื้อได้ด้วยเงินของพี่นะ แต่พี่พูดว่าจะให้หนูทุกอย่างนี่ แถมพี่ยังบอกว่ามันโอเคถ้ามันไม่แพงเกินไป หนูอยากได้ เอ๋ยพวกเราอยู่ในโตเกียวกันนะ งั้นก็ซื้อสวนหลังบ้านสิ พวกเราไม่มีเงินนะ นายจะใช้สนามหลังบ้านทำอะไรเหรอ เอ๊ะ มันไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว และฉันก็ไม่ได้ใช้มันด้วย ยังไม่ออกจากห้องเลยนะ ไม่เป็นไรครับ พวกเราได้รับการดูแลจากคุณมาเยอะแล้ว และตอนนี้ผมกำลังจะยืมสนามหลังบ้านคุณ ไม่ต้องมายอฉันหรอกนะ น่ารำคาญ เพียงแต่ฉันไม่อยากให้ที่สวยๆแบบนั้น มันสูญเปล่าก็แค่นั้น เอ้ยนี่มันแย่กว่าที่คิดอีกนะ รกมาก จะเริ่มจากตรงไหนดีเนี่ย เราจะปลูกผักในที่แบบนี้ได้เหรอ เฮ้ย จะว่าไปในช่วงฤดูเก็บเกี่ยว พ่อแม่ก็ดูแลสวนตลอดทั้งวันทั้งคืน หรืออีกในหนึ่งเราไม่สามารถหยุดทำงานได้ แม้หลังจากที่เลิกเรียนหรือวันหยุด และฉันก็ยังต้องเฝ้ามองสุสุอีก ถ้าหากว่าสุสุพอใจกับเรื่องนี้แล้วก็ ที่ไหนก็ได้มาเริ่มกันเถอะ อ่ะ ตอนนี้นอกเหนือจากที่โรงเรียนพี่ก็เป็นของเราแล้ว เฮ้อพูดอะไรนะ ไม่นี่ ฉันไม่คิดเลยว่าจะได้ทำสวนอีกครั้งหลังจากที่สวนโดนทำลายในวันนั้น ฉันยังคงรู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ เจอตัวแล้ว นาโอคุง เฮ้ย บ้านนาโอคุงอยู่แถวนี้สินะ เธอทำบ้าอะไรเนี่ย อะไร ที่ฉันพูดว่ามีบางอย่างจะบอกนายเหรอฉันหมายถึงทำไมถึงถือนั่นต่างหากเล่า นี่เหรอ นายดูนี่สิ อย่าเข้ามาใกล้ซูๆนะ ออกไป ฉันบอกให้ออกไป นั่นสินะ ในที่สุดฉันก็ได้อยู่อย่างสงบสุขกับซูๆสักที ฉันไม่ต้องการให้เธอมาทำลายฉันอีก ทำไมเธอต้องเข้ามาหาฉันด้วย นาวคุง ไม่ว่านายจะคิดยังไง ไม่มีทางเลือก ฉันต้องทำให้นายเข้าใจฉันให้ได้ เหรอ ไม่นะ อย่าเข้ามานะ ไม่ เดี๋ยว ตายแน่เลย เดี๋ยวก่อน อะไร เวนละ ในลำคอฉัน ลิ้นฉัน หายใจไม่ออก รู้สึกดีแล้วแฮะ เนอะฉันไม่สามารถขัดขืนได้เลย เป็นจูบที่ดีนะ ว่าไหม นาวคุง นาวคุง และฝันร้ายที่น่ากลัวที่สุดก็ได้กลับมาอีกครั้ง พร้อมกับการโจมตีที่ร้ายแรง นาวคุง นาวคุง พี่ตายแล้ว เริ่มต้นการทำลายล้าง
愛してるよ my My love 腕の中で My love My love 夢の中へジャイバジャイバまだ冷めないで。愛してるよ My love My love ぼやけて見えないな。暗いやもう気づいてるんだ。ゆらいやもう少しだけこのままいさせて。